ทางหลวงหมายเลข 101 ช่วงที่ผ่านตัวเมืองจังหวัดน่าน เป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายสายทางที่ 1 จากจังหวัดพิษณุโลกถึงจังหวัดน่าน และเป็นโครงข่ายทางหลวงเชื่อมโยงแพร่ อำเภอร้องกวาง น่าน ในแนวเหนือใต้ รวมทั้งยังเป็นเส้นทางหลวงอาเซียน หมายเลข 13 หรือ AH13 โดยเชื่อมโยงประเทศไทยกับสปป.ลาว ทางด่านห้วยโกนไปสู่จีนตอนใต้ ซึ่งจะมีส่วนช่วยส่งเสริมในด้านการท่องเที่ยว การค้า และการลงทุน ทั้งในภาคเกษตรกรรม และอุตสาหกรรมของประเทศ สู่ตลาดอินโดจีน และตลาดโลก จึงจำเป็นต้องมีการสำรวจและออกแบบปรับปรุงแก้ไขปัญหาการจราจรบนสายทางดังกล่าว และโครงข่ายทางหลวงใกล้เคียง เพื่อรองรับการเดินทาง โดยไม่ต้องเข้าไปในบริเวณตัวเมืองน่าน ทำให้สามารถเดินทางได้สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยมากขึ้น ในปีพ.ศ. 2559 กรมทางหลวงได้ทำการศึกษาความเหมาะสมด้านเศรษฐกิจ วิศวกรรม และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองน่าน ซึ่งได้ดำเนินการคัดเลือกแนวเส้นทางและรูปแบบเบื้องต้น พร้อมทั้งดำเนินการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม และดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ตลอดระยะเวลาการศึกษาแล้ว โดยแล้วเสร็จในปี 2562 ต่อมาในปีพ.ศ. 2563 สำนักสำรวจและออกแบบได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัท MAA Consultant จำกัด บริษัท V Engineering Consultant จำกัด และบริษัท Pre-Development Consultant จำกัด ให้ดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียด โครงการสำรวจและออกแบบทางหลวง4ช่องจราจร ทางเลี่ยงเมืองน่าน รวมทั้งศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม และงานการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และประชาชนน้อยที่สุด โดยมีระยะเวลาศึกษา 360 วัน โดยโครงการมีวัตถุประสงค์ในการศึกษา ดังนี้ 1. เพื่อดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียด ตลอดจนจัดเตรียมเอกสารข้อมูล ประกอบการประกวดราคา และประเมินราคา 2. เพื่อให้การพัฒนาโครงการมีความสมบูรณ์ทางด้านวิศวกรรม สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม เศรษฐกิจ และสังคม 3. เพื่อศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม และดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ตลอดระยะเวลาการศึกษา พื้นที่ศึกษาของโครงการมีจุดเริ่มต้นโครงการแยกออกจากทางหลวงหมายเลข 101 สายกำแพงเพชร จุดผ่านแดนถาวรห้วยโกน ทับ น้ำเงิน ทางด้านทิศใต้ของตัวเมืองน่าน บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 354 บวก 090 ไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลข 101 บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 376 บวก 860 ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดน่าน ระยะทาง 25 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ 10 ตำบล 2 อำเภอของจังหวัดน่าน ได้แก่ ตำบลน้ำปั้ว และตำบลทุ่งสีทอง ในเขตพื้นที่อำเภอเวียงสา ตำบลกองควาย ตำบลนาซาว ตำบลดู่ใต้ ตำบลบ่อสวก ตำบลชัยสถาน ตำบลถืมตอง ตำบลเสนียน และตำบลผาสิงห์ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองน่าน โดยมีขอบเขตการดำเนินงานครอบคลุมด้านต่างๆ ดังนี้ 1. งานสำรวจและคาดการณ์ปริมาณจราจร และวิเคราะห์ระดับการให้บริการ เพื่อสำรวจด้านจราจร พร้อมคาดการณ์ด้านจราจรในอนาคต และวิเคราะห์ระดับการให้บริการด้านการจราจร 2. งานสำรวจแนวทางและระดับ เพื่อสำรวจรายละเอียดภูมิประเทศ สำรวจแนวทางระดับ ข้อมูลทางอุทกวิทยา และรายละเอียดอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อการออกแบบ 3. งานสำรวจตรวจสอบดินและวัสดุ สำรวจตรวจสอบดินและวัสดุ สำรวจและตรวจสอบดินฐานรากสะพาน และสำรวจแหล่งวัสดุก่อสร้างที่เหมาะสม 4. งานออกแบบรายละเอียดงานทาง ดำเนินการออกแบบรายละเอียดงานทางในด้านต่างๆ ตามมาตรฐานของกรมทางหลวง และจัดการจราจรระหว่างก่อสร้าง 5. งานออกแบบรายละเอียดทางแยก ทำการออกแบบทางแยกระดับพื้น และเสนอรูปแบบการปรับปรุงทางแยกในอนาคต 6. งานออกแบบโครงสร้างชั้นทาง วิเคราะห์เสถียรภาพและการทรุดตัวของคันทาง ทำการวิเคราะห์และออกแบบรายละเอียดโครงการ เพื่อรักษาเสถียรภาพของโครงสร้างคันทาง 7. งานออกแบบโครงสร้างสะพาน โครงสร้างทางแยกต่างระดับ อาคารระบายน้ำ และโครงสร้างอื่น ๆ โดยครอบคลุมหลักวิชาการต่างๆ ทางด้านวิศวกรรมโครงสร้าง ให้เป็นไปตามมาตรฐาน ถูกต้องสมบูรณ์มากที่สุด 8. งานระบบระบายน้ำ ศึกษาข้อมูลสภาพทางอุทกวิทยา และการออกแบบอาคารระบายน้ำของโครงการให้มีประสิทธิภาพ 9. งานระบบไฟฟ้า ทำการออกแบบระบบวงจรไฟฟ้า และการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ในโครงการ 10. งานภูมิสถาปัตย์ เพื่อออกแบบงานสถาปัตย์ให้เกิดความสวยงาม ทันสมัย สอดคล้องกับลักษณะของพื้นที่ 11. งานดำเนินการด้านสิ่งสาธารณูปโภค สำรวจสิ่งสาธารณูปโภคในพื้นที่ พร้อมกำหนดสิ่งสาธารณูปโภคในแบบก่อสร้าง 12. งานดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อม ทบทวนรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ EIA เดิม และศึกษาสภาพสิ่งแวดล้อมปัจจุบัน ประเมินผลกระทบจากกิจกรรมการพัฒนาโครงการ และกำหนดมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม 13. งานดำเนินงานการมีส่วนร่วมของประชาชน เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของโครงการ พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และข้อเสนอแนะ เพื่อนำมาประกอบการศึกษาในขั้นตอนต่างๆ ตลอดระยะเวลาการศึกษา 14. งานคำนวณปริมาณงานก่อสร้าง และประมาณราคา เพื่อคำนวณปริมาณงานก่อสร้าง และจัดเตรียมรายละเอียดการประเมินราคาที่เป็นปัจจุบัน 15. งานจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน สำรวจประเมินทรัพย์สิน เพื่อประกอบการเสนอร่างพระราชกฤษฎีกา และจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน ในการศึกษาครั้งนี้ กรมทางหลวงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงได้กำหนดกิจกรรมการดำเนินงาน ด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งประกอบด้วย การเตรียมความพร้อมชุมชน การประชุมใหญ่ 3 ครั้ง และการประชุมกลุ่มย่อย 2 ครั้ง นอกจากนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆของโครงการ ผ่านสื่อรูปแบบต่างๆ ได้แก่ เว็บไซต์โครงการ Facebook โครงการ เว็บไซต์สำนักนายกรัฐมนตรี และการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อมวลชนท้องถิ่นเป็นต้น กรมทางหลวงมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทางเลี่ยงเมืองน่านเส้นทางนี้ ให้เชื่อมโยงโครงข่ายทางหลวงให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการในการเดินทางของผู้ใช้เส้นทางทุกกลุ่ม ระบบทางหลวงที่สะดวก ปลอดภัย เชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ